ค่ะ สวัสดีดีเดย์นะคะ จากช่องดีเดย์ Channel นะคะตอนนี้ดีเดย์ก็ทำอะไรคะเนี่ย
ครับผมมันห่างครับผม
งานห้างแต่เราก็เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะเนาะ
ครับผมเดี๋ยว
เรา
มันยังใช้ได้อยู่ครับผม
ใช่
อันนี้เป็นอันเดิมของดีเดย์ตอนดีเดย์ฝึกทำใหม่ๆ ตอนขายรอบแรกเนาะครับผม
ค่ะ
รอบนี้ก็น่าจะชำนาญกว่าเดิมเนาะครับผม
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นรอบสองเนาะแต่ว่าเรายังใช้อันเดิมได้ เดี๋ยวใช้อันเดิมไปก่อน เนาะครับผมแล้วเราค่อยซื้ออันใหม่เนาะครับผม
ค่ะ แทน น่ะ
มันเริ่มจะ
ทะลุนะคะ
นี่นะ
ทะลุนะคะ มันก็ธรรมดานะคะนะของเก่านะคะ แต่ว่ามันก็
ครับผมหลายปีแล้วอันนี้
มันมีประวัตินะคะ
ครับผมอันนี้
เอาเชื่อที่ไหน
ตั้งแต่ดีเดย์อายุ25 ปีเลยนะครับผมอายุ25 ตอนขาย
ค่ะใช่แล้วค่ะ
รอบแรกเนาะครับผมอายุ 25 ปี
ใช่แล้วค่ะ หยอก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 มันไม่เหมือนหยอกหยอก อันนี้เราก็จะมาอะไรคะเนี่ยวันนี้
ครับผมเราก็จะมาควงนะครับ
ควงคทานะคะอ๋อไม่ใช่ควงที่ที่ยอกก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> อ่ะเริ่มเข้าเรื่องเลยค่ะมา
ครับผมอันนี้ดีเดย์ก็เตรียมของมาแล้วเนาะครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นเส้นเนาะครับผมที่เราจะใช้กันเนาะก็มีวุ้นเส้นนะครับผมวุ้นเส้นบะหมี่นะครับผมแล้วก็เส้นใหญ่นะครับผมมีขาวนะครับผมแล้วก็เส้นเล็กเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะมีเหลืองนะคะใช่แล้วแล้วก็เส้นเล็ก
เรามีเส้นด้วยกันประมาณนี้เนาะครับผม
เส้นใหญ่เรามีไหม
ฮะ
มีนะคะ
ครับผมเส้นใหญ่ก็มีนะครับผม
ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นประมาณเครื่องปรุงนะคะ เครื่องเกี่ยวกับหม้อ
ครับผมเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวอันนี้ก็จะผสมผสานให้คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มานี่
ค่ะ
เนาะครับผม อันนี้ก็เป็นของที่เรา
อ่ะ จ้าเอ๋ เตรียมไว้
นะครับผม
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นถั่วงอก
ค่ะ
ครับผมน่าจะรู้อยู่เนาะ
<laughs>
ครับผมแล้วก็ผักบุ้งโหระพานะครับผม
ค่ะหัวไชเท้านะ
ครับผมหอมเนาะครับผมแล้วก็มีลูกชิ้นนะครับผมแล้วก็อันนี้
คะ ค่ะ ก็จะเป็นหมู
นะครับผม พิเศษนะครับผมสำหรับงานพี่เอ็มเดอร์นะครับผม
พี่เอ็มเดอร์โดยเฉพาะนะคะ
นอกจัดเต็มเต็มแม็กครับผม
จัดไปเต็มเต็มนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะ ต้มหมูนะครับผมเพื่อ
ค่ะ ต้มหมูแดงนะคะทำหมูแดงนะคะ
ทำหมูแดงอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเตรียมหาหม้อไว้ก่อนนะครับผม
ค่ะ ให้หม้อเดือดสักพักนะคะเนาะ
ครับผม
แล้วจะทำยังไงต่อคะ
ครับผมก็ซอยหมูลงสิครับผม
เราเตรียมหมูออกมาไหม
ครับผมเดี๋ยวสักครู่ครับผมเดี๋ยวหาฝาปิดอยู่ตอนนี้เนาะครับผมเดี๋ยวครับ
ค่ะ ค่ะ ฝาปิดหม้ออยู่ตรงนี้ค่ะตรงถุงน่า
ครับผม
ค่อยๆเปิดนะคะครัวเราก็จะประมาณนี้นะคะเนาะคือจึงจะไม่สวยหรูหราฟู่ฟ้านะคะ เราก็เน้นสะอาดสะอาดสะอ้านนะคะเนาะเอาดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็คือเซตหม้อนะคะพวกประเภทใส่กระเทียมเจียวใส่ผักชีหอมนะคะผักหอมชีหรือเปล่าพูดไม่ผิดพูดผิดพูดถูกนะคะเนาะ <laughs> แล้วก็
ครับผม
ใส่อะไรบ้างคะ
ครับผมเดี๋ยวหน้าตาบ้านๆนะครับผมหน้าตาบ้านๆแต่รสชาติภัตตาคารนะครับผม
นี่ก็จะเป็นเซตเกี่ยวกับเครื่องปรุงนะคะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจะได้ให้ออกมามีคุณภาพและก็ให้ดูดีที่สุดนะคะเนาะสมกับงานที่เพื่อนจ้างเรามานะคะ
ครับผม ครับผมถึงจะหน้าตาบ้านๆนะครับผมแต่รสชาตินะครับผมการันตีนะครับผมระดับภัตตาคารนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้โม้ครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะให้พี่ๆยูทูบเบอร์ได้ทานกันแบบว่าไม่ต้องอวยด้วยนะคะ
นะ ครับผมใช่ถูกต้องที่สุดเลยนะครับผม
เราก็ทำคลิปแบบว่าไม่ต้องอวยนะคะเอาว่าแซ่บก็ว่าแซ่บเด้อบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเด้อถ้าบ่
ครับผมสำหรับก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือหมูแดงซาเล้งป๊อกป๊อกนะครับเดี๋ยวเราจะทำจัดให้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมทำให้โลกจำนะครับผม
ค่ะ ค่ะ กันค่ะ ค่ะ
โลกจะได้จำเราไว้นะครับผมว่า
ค่ะ
บึงโขงหลงมีก๋วยเตี๋ยวเรือซาเล้ง ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง นะครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือหมูแดงซาเล้ง
ค่ะ ปัก
ป๊อกป๊อกครับผม
ปัก ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะหน้าตาเรานะคะเนาะเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าวันนี้เราก็ช่วงนี้เราก็เตรียมของนะคะเนาะ
ครับผม
แต่พอเราหั่นนู่นนี่นั่นออกมานะคะทำเป็นหมูดงหมูแดงเนี่ยเราก็จะทำคลิปออกมา เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งมาเรื่อยๆนะคะวันนี้เราก็จะอัปเดตที่บ้านเราทั้งวันเลยค่ะเพราะว่ากว่าจะถึงงานเพื่อนก็ประมาณ
ครับผม 6 โมง
6 โมงเย็นนะคะ
นะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมของนู่นนี่นั่นไว้เนาะเพราะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
พอถึงเวลาก็พร้อมเสิร์ฟเลยเนาะครับผมเสิร์ฟเราไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรกับการทำณตอนนั้นนะครับผมมันวุ่นวาย
ค่ะใช่เรียบร้อยแล้วไม่ ค่ะ ค่ะ
เนาะครับผมเราเตรียมของให้เสร็จเรียบร้อย
เราก็จะได้ไม่ต้องใช้พลากรเยอะเนาะค่ะ
ครับผมใช่ครับผมเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับผม
อุ้ยไข่เอ่ยยิ้มหวานๆให้หน่อยวันนี้น้องมุกตาก็จะไปไหนลูกวันนี้ไปไหนคะ
เอ้า อะเอ๋
วันนี้ไปไหนคะ
อยู่บ้าน
วันนี้น้องมุกตาว่าจะไปเกาะนะคะ เพิ่งตื่นนะคะตัวเล็กเราเพิ่งตื่นนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
ครับฝากนะครับผมฝาก อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมช่อง
ค่ะ
ดีเด Channel นะครับผม Family แก๊งแจ๋วครับผม
ค่ะ
<laughs> นะครับผม แล้วก็ฝากก๋วยเตี๋ยว เรือนะครับผมหมูแดงซาเล้งป๊อกป๊อกนะครับผม
ถ้ามีท่านใดสนใจล่ะคะ
ถ้ามีท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจ
เหมา
เหมายกหม้อนะครับผมเพราะว่าร้านดีเดยังไม่เสร็จเนาะครับผมร้านดีเดยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราสามารถเหมายกหม้อได้นะครับผม
ได้ค่ะได้นะคะ
นะครับผม
อุปกรณ์เราครบนะคะมีครบแล้วนะคะ
ครับผม
เหลือแค่ทุนทำร้านเฉยๆนะคะเนาะ
ครับผมใช่ครับผม
เรา ยังเปิดไม่ได้เพราะเรายังขาดทุนทำร้านนะคะเนาะ
ครับใช่ครับผม
ค่ะเราต้องเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะคะค่อยเป็นค่อยไปนะคะเนาะ
ครับผม ครับผม
อย่างโบราณท่านว่านะคะไต่เต้าทีละก้าวอาจจะมั่นคงก็ได้นะคะ
ครับผมไต่เต้านะครับผม
<laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบพระคุณ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่อง ดีเด Channel เนาะครับผมแล้วก็ ใบมะกรูดใบมะนาวนะครับผมมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิ้วครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ